Teacher Hupo and we are... We are I am who I am Phu I am Mo. I am I am, I am Okay, for speaking up today, we will present about the vocabulary and choice conversation of animals. สำหรับกิจกรรม s p e a k ing up วันนี้นะคะคุณครูแล้วก็น้ององป .3 นะคะจะมานำเสนอคำศัพท์และบทสนทนาสั้นๆนะคะเกี่ยวกับสัพท์นะคะโดยน้องๆจะพูดคำถาม Who are you ที่แปลว่าคุณคืออะไรแล้วก็น้องๆก็จะตอบอว่า I am ฉันเป็นสัตว์อะไรและศันสามารถทำอะไรได้โอเค let's s, okay, let s e e the conversation ค h o a r อยู่ I am tiger I can smell โอเคน้องเป็นอะไรคะเป็น tiger เป็นเสือแล้วก็สามารถสมิลอ่านในฟานทำตัวอย่างให้ดูหน่อยโอเค everyone say tiger tiger and everyone say the same sentence I can smell I can smell the next not who are you I am เค้นอสเป็นควอาล่านะคะแล้วก็สามารถทำยังไงคะสลีปสลี่ทำยังไงคะอ่สามารถนอนได้นะคะ everyone say ควอลล่า and everyone say the sentence I can sleep I can sleep okay very good next คุณตะวัน Who are you? I am lion I can run โอเคคุณตะวันเป็น ไลอนแต่ว่าแต่ว่าอะไรคะโตอ่าแอนไอแคลนแ่ว่าอะไรคะไ a แ run วิ่งาวิ่งได้โอเค say ไลอนไลอนน say อน very good thank you bye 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 bye, bye see you again next time